หลายคนอาจจะรู้จักแบรนด์ PXG ว่าเป็นแบรนด์ที่อุปกรณ์ราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าการมาถึงของอุปกรณ์รุ่น ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง ได้ทลายกำแพงเหล่านั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เนื่องจาก PXG นั้นตั้งใจให้อุปกรณ์รุ่น ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง เป็นราคาที่ทุกคนจับต้องได้ โดยอยากให้นักกอล์ฟได้สัมผัสกับสุดยอดเทคโนโลยีของ PXG ซึ่งให้ประสิทธิภาพและความรู้สึกยอดเยี่ยม ซึ่งใครที่ได้ลองแล้วก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เหมือนแบรนด์ไหนในโลกนะครับ ถือเป็นครั้งแรกที่ PXG ทำ driver รุ่น ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง ออกมานะครับ โดยตั้งใจดีไซน์รูปทรงหัวไม้ให้จดแล้วเพิ่มความมั่นใจได้มากขึ้น ผสมผสานทั้งด้านระยะการชดเชยความผิดพลาด และเพิ่ม ball speed ได้อย่างน่ามหัศจรรย์ อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีที่ PXG คิดค้นขึ้นมาจนเป็นเหมือนลายเซ็นของแบรนด์นี้ไปแล้ว เทคโนโลยีแรกที่ผมอยากจะกล่าวถึงก็คือ Hybrid Cloud Construction การผสมผสานวัสดุหลายชนิดนะครับมาทำหัวไม้ โดยเลือกคาร์บอนไฟเบอร์มาใช้บริเวณตรงกลาง เพื่อลดมวลรวมของหัวไม้ ช่วยปรับจุดศูนย์ถ่วงและเพิ่มค่า เอ็ม โอ ไอ ในการชดเชยความผิดพลาด ส่วนบริเวณโคนและปลายใช้วัสดุไทเทเนียม เพื่อเพิ่มความแข็งแรงทนทานของโครงสร้างหัวไม้ อีกทั้งยังช่วยให้เกิดอาการเด้งหรือ Spring Effect ในการเพิ่ม ball speed ให้เร็วขึ้นอีกต่างหาก ส่วนหน้าไม้ก็เป็นแบบ High Speed Face ใช้วัสดุไทเทเนียมรหัส ที ไอ สี่หนึ่งสอง มาผลิต ซึ่งมีความบางและน้ำหนักเบาเป็นพิเศษ ช่วยสร้าง ball speed ได้เร็ว แต่อีกคุณสมบัติหนึ่งก็ยังมีความแข็งแกร่ง ทำให้หน้าไม้ใช้งานได้ยาวนาน รองรับการ Impact แรงๆ ได้แบบสบายๆ เมื่อเราพลิกดูใต้ท้องของหัวไม้ ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง จะพบกับเทคโนโลยี Real Soul Geometry ที่ PXG นำมาใช้ครั้งแรกนะครับ เป็นลักษณะของขอบที่ตีเป็นรางนูนขึ้น มาเชื่อมต่อตั้งแต่ส่วนปลายอ้อมไปด้านหลังของหัวไม้ ไปจนกระทั่งถึงส่วนโคน ประโยชน์ของรางนี้ช่วยดึงจุดศูนย์ถ่วงให้อยู่ต่ำ เพิ่มค่า เอ็ม โอ ไอ และที่สำคัญมีผลต่อเสียงและ Feeling ขณะ Impact ให้ดีขึ้นอีกด้วย ขณะเดียวกันด้านในของหัวไม้ ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง ยังได้ใส่แผ่น Honeycomb ที พี อี Insert ไว้ด้วยนะครับ โดยเป็นวัสดุโพลิเมอร์ที่คอยซับแรงสั่นสะท้านเวลา Impact นอกจากช่วยให้เสียงและ Feeling ดีขึ้นแล้ว แผ่นนี้ยังช่วยดึงจุดศูนย์ถ่วงให้อยู่ต่ำ ทำให้ตีแล้วได้ flight ball โด่งได้ระยะอย่างง่ายดาย เพิ่มค่า เอ็ม โอ ไอ ให้สูง ช่วยชดเชยความผิดพลาดได้ดีอีกด้วยนะครับ ที่สุดแล้ว Driver ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง ใหม่ยังคงคอนเซปต์คุณสมบัติในการปรับจูนประสิทธิภาพตามแบบฉบับ PXG โดยมีหมุดปรับน้ำหนักที่อยู่ด้านหลัง สามารถปรับให้เบาหรือหนักขึ้นได้ หากปรับให้หนักขึ้นก็จะช่วยเพิ่มการชดเชยความผิดพลาด ตีแล้วลูกลอยสูง แต่หากปรับให้เบาลงก็จะได้ flight ball ที่พุ่งทะลุทะลวงไปอีกแบบหนึ่ง สำหรับหัวไม้ ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง มีให้เลือกด้วยกัน สอง loft นะครับ ได้แก่ loft เก้า องศา กับ loft สิบจุดห้า องศา มาพร้อมระบบ adjustable hosel ซึ่งบริเวณคอไม้นี่สามารถปรับ loft ให้ขึ้นหรือลงได้ครั้งละบวกลบ หนึ่งจุดห้า องศานะครับสำหรับนักกอล์ฟที่สนใจเข้ามาทดสอบ และเป็นเจ้าของอุปกรณ์ PXG สามารถจองเวลาล่วงหน้าหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สาม หก ห้า สาม หก หก ห้า หรือ Line Official ไอ ดี at artofgolf โดยสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวที่ Facebook Fanpage ArtofGolf Shop และ Instagram artofgolf underscore thailand ครับ